ประเด็นปัญหาสำคัญเนี่ยผมว่าอยู่ตรงที่เซเนลอีกแหละ สิ่งหนึ่งที่ดีของ Go City คือถ้าเกิด DK Shipper เข้าแล้วไม่ได้หรือว่าเลือกจะรอครับ จะโดน YO ยิงตายกับอิกกี้ยิงตายทีละตนทีละคนเลยนะครับ
ครับผม
นะคือเล่นนานไม่ได้นะครับ จะเข้าก็ต้องเข้านะครับ DK Shipper
เอาละ นี่ครับโดนเปิดก่อนครับอินโนเซนต์
โอ้จุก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 
และโยนซ้ำโยนซ้ำครับ
โอ้แต่ลิกเตอร์อิลูเมียนี่โหดนะ คือแบบเล่นยากนะครับฝั่งตัวของอิกกี้นะครับ แล้วซับเป็นซิปด้วยนะครับ คือต้องยอมโดนลิกเตอร์นะครับ
และซิปก็ต้องช่วยให้ทันต้องอยู่ถูกที่และแทบจะถูกเวลาตลอด
แต่ยังดีหน่อยนะดับนี้ดับมาเป็น YO นะครับทำให้ไม่ต้องให้ซิปมาประคองเยอะอะไรขนาดนั้น อยู่คนเดียวไหมรอ1นาที20แล้วขึ้นไปช่วยนะครับ
นั่นแหละโอ้จะมาตัดหลุมหนึ่งหลุมด้วยครับโกสตี้
พยายามครับ
นะปุ้ยครับโดนผลักออกไปก่อนครับและ spam skill ใส่รัวๆครับเคลียร์ creep กลาง wave 2ต้องขึ้นด้านบนแล้วครับ
ครับต้องรีบเคลียร์ก่อนนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวไม่ทันนะครับ1นาที20แล้วครับวินซี่ครับ สัญญาณการปะทะกำลังจะมาถึงครับ
แรมเพจครับเดินมาชักดาบก่อนเลยว่าไม่จ่าย
อาหารมันแพงเลยไม่ใช่
นะครับอยากกินของฟรีก็ไม่บอก
มาเลยครับผมเอาอีกครับโหดมาเลยครับดิวินิตี้ครับ
ดึงออกมาก่อนครับและทำให้การยื้อสปิริตเนลครับกลับมา reset กันอีกครั้งครับแต่โกสตี้สปอร์ตมา4แล้วครับ DK Chipper ก็เช่นกันครับกำลังจะเดินมาครับโดนกระโดดเข้าไปโดนเปิดก่อนลิเตอร์โดนเก็บจากดิไวตี้ครับและผมต่อทันทีกัสเดวิดอยู่ในตำแหน่งไม่ดีแต่ยังใช้
เลกเตอร์ไปก่อนครับ โอ้แรง
ulti หนีออกไปได้ฮะ
โอ้โหเข้าไปก่อนครับผมแต่ว่าโดนจังหวะสวนมาครับวินซี่ครับ damage ของโกซิตี้แรงจริงๆครับ
ไม่ครับและดูการรับแสงแรกของเกมครับทุกๆครั้งเงินจะฉีกไป 1,000 ตลอดเลยครับ
ใช่ครับเยอะนะครับผม ถือว่าเป็นจำนวนเงินที่เยอะมากนะครับ โหแล้วเมื่อกี้นี่เห็น damage ของอิกกี้นะครับไวโอนะครับแรงจัดๆนะครับคืออย่างที่บอกแหละถ้า DK Shipper เข้าจังหวะแรกแล้วฆ่าเขาไม่ได้ตัวเองจะต่อออกมายากนะครับ
นี่ครับแล้วก็แลก buff กันเลยครับไม่ไปโบกหน้ามังกรเพิ่มความเสี่ยงต่อแต่แฮมครับต้องเสีย flicker มาครับ
ใช่ครับโดนเขาไล่
และมีมังกรสะบัดหางนี่ไม่ใช่จระเข้นะ
ครับผม โหแต่ได้มังกรไปก็จริงครับแต่ด้านบนโดนทางตัวโกซิตี้นี่คุมโดยสมบูรณ์เลยนะครับ
ย้ำครับและดูครับการยิงจิ้วๆจะเห็นนะมีบอลม่วงๆออกมาจากตัวของไวโอเลตครับ
เห็นป่ะแรงนะแรงนะ
เนี่ยได้ไปเกือบครึ่งหลอดครับทันที่ก่อน5นาทีแต่ว่าไฮยาเตะกำลังจะตายครับ
โอ้ยเกือบตาย
ulti ของไวโอเลตครับทำบาดเจ็บมากๆ
โอ้โหฮะ อย่าคิดว่าก่อน5นาทีจะยิงไม่เข้านะครับถ้าเกิดมี buff ตัวของ Dark Slayer นะครับอย่างนั้นเลยนะครับ
โอ้แล้วไว้
เมื่อกี้ถ้ามี wave นี่มียิงแตกเลยนะครับ
นั่นแหละแต่ตอนนี้ set wave ขึ้นไปแล้วครับ
ใช่ครับเล่นอีกครับ
ในขณะที่มี buff ของ Dark Slayer อยู่
เล่นอีกแน่นอนครับแต่ว่า นี่ฮะอมรอนะครับไม่รีบครับ
โอ้โยนก่อนเลยครับ
โอ้โหลำบากลำบนกับช่วงต้นเกมแต่ว่าต้องรอดูนะครับจังหวะของ DK Shipper เขาเล่น teamfight เก่งนะครับ ช่วง lane phase นี่ Ghosty Esport Alpha ผมว่าเป็นจังหวะของเกมที่น่าจะควรจะทำได้แล้วก็ทำได้ดีนะครับ โดยเฉพาะ ROE ที่ดับมาของ Divinity นะครับ <laughs> ส่งผลเยอะมากนะครับ ROE
เนี่ยข้างล่างก็อยู่อย่างภาวะพะวงกด Mark of the Hunter เข้าอินโนเซนต์ก่อนเลยครับและนาซากดโอ้ยติปโรติดคือนิดนึงครับและพยายามจะแก้ตัวด้วยการเดินธรรมดาออกมาแต่เขาดับ damage มาเรียบร้อยสแนปปุ้ยเก็บนาซา
โอ้โหติดขื่อนะครับ
เอ้ยและอินโนเซนต์ครับกำลังจะโดนหนึ่งคนครับดีมันคอลงมากดตัวแข็ง3นาทีพอดียังเอาตัวรอดออกมาได้
โอ้เสียหายเหมือนกันนะครับ
อาวีครับเดินมาจากด้านขวาครับโดยตี้กับแฮมครับและกระโดดไปจะเกี่ยวสแนปปุ้ยกดดักก็แชนไม่โดนฮะ แต่ว่าเลือดเหลือน้อยมากครับอินโนเซนต์ครับตัวของเดตี้ครับเข้าไปกดตัวแข็งยังอยู่ท่ามกลางวงล้อมแล้วเป็นเดอะเวอร์ครับที่พลาดครับมาอยู่ตรงนั้น
โอ้อินโนเซนต์จะตาย โอ้จะช่วยเพื่อนนะครับแต่กลายเป็นออกไม่ได้แทนฮะ
ข้างล่างครับ แฮมตีกับซองจินวูอยู่ฮะ
ไม่น่าจะตายเมื่อกี้เหมือนจะมาช่วยเพื่อนเนาะแต่คนที่ช่วยตายแทนนะครับ โอ้ถือว่าเสียหายไปครับช็อตนี้ครับ DK Chipper
แล้วขึ้นมาด้านบนสปิริตเนลครับเกิดมาให้แย่งชิงกันอีกครั้งแต่เป็นโกซี่สปอร์ตอัลฟาคุมได้เหมือนเดิม
ขอตังค์ด้วย
บรึง50 บาท
<laughs> ใช่ครับ โอ้ช่วงแรกถึงแม้ว่าเมื่อกี้ซิปจะเดินแบบซิปโลแบบติดขื่อนิดนึงนะครับแต่ว่าก็รอดไปได้นะครับ
โอ้แล้วเดินผ่านกลางน้ำแบบนี้ดูจะไม่สวยเขาเข้าพุ่มได้ก่อนนะซาโดนเกิดครึ่งหลอด
ไปดี ยีน่าดักตัวของเอมิลี่ครับ
และดูครับ2 คนเอาสิ
เอมิลี่ดักสิ ขึ้นมาข้างบนแล้วครับตอนนี้3 นาทีนะครับเหมือนเดิมครับเลี้ยงไว้ครับ เลี้ยง wave creep ทำให้ DK Chipper ช้านะครับผม
นี่ครับแล้วตรึงไฮยาเตะครับให้ไปในไฟช้า
ครับผม แต่สิ่งที่แลกกันคือเลนกลางคุมโหดนะครับลิกเตอร์อิลูเมียนะครับ <laughs> อีกกี้นี่เดินหลอนเลยนะครับ
เอาแล้วเหวี่ยงไปเจออิลูเมียครับสะบัด skill ใส่ก่อนครับแล้วก็แชทไม่โดนระยะนะครับโอ้และนี่ครับไปดักก็แชทอีกครั้งหนึ่งโอ้แล้วใช้ skill ของไอออเบอร์เก็บไปได้ครับอิกกี้โอ้แล้วซิปครับไปช่วยอาอีออกมาได้ครับและอาอีออกไปก่อนนะมีคนเข้าต่อครับนั่นคือยีน่าของแฮม
โอ้ซิปปอมครับ โอ้โหโดนซิปฮะ
เก็บมา 2
ครับเมื่อกี้ชอบจังหวะการใช้ Dragon Chant มาปิดป้อมครับ
เอาแล้วปิดป้อมไปครับจะเอาสิ่งก่อสร้างหรือเอาคนครับเล็งที่คนไปก่อนเพราะ creep เหลือตัวเดียวครับแต่ว่าตีบ้านครับตอนนี้น้องบอยกับเดอะเวิร์ดดวลกัน
โอ้ข้างบนครับ
1-1 ครับคนหนึ่งยิงคนหนึ่งปา ป้อมกลางครับน่าจะได้
ตรงกลางก็เหลือครับ ไปครับได้
ไปแล้วครับ
tower ครับผม เมื่อกี้ผมชอบจังหวะการ Dragon Chant ของดิวิตี้มากเลยนะครับเขาไม่ได้ใช้เลยนะเหมือนเดินขู่นะครับรู้ว่าเขาจะแข็งอยู่แล้วนะครับแล้วก็รอนะครับ
ใช่ โอ้แต่ลั่นไปก่อนครับสแนปปุ้ย
ได้เก็บมังกรด้วยครับแล้วแฮมมีดาบตัดเลือดแล้วครับวินซี่
โอ้และป้อมกลางที่ไม่มีดูครับเดินไปผ่านๆหายไปครึ่งหลอดครับจะยืนต่อได้อย่างไร
อุ้ย จะกลายเป็นเอมิลี่เล่นยากเอานะครับตอนนี้ครับต้องมาการบนนี่ครับผมโอ้ภาระที่จะต้องรับผิดชอบเต็มไปหมดครับฮายาเตะ กับตัวของริกเตอร์นะครับ
การเสียป้อมกลางเร็วเราก็เห็นมาหลายรอบแล้วนะครับเลนข้างๆจะถูกดันบ่อยขึ้นนะ
โอ้แล้ววิ่งกันมาอย่างนี้ครับ
นี่ครับไม่มี ป้อมกลางช่วยยิงคีปฮะ
ครับผม
โอ้แต่เอาอีฟเจอริกเตอร์อยู่ตรงกลางครับถอยออกมาก่อนครับไม่รีบไม่ร้อนแต่ว่าข้างบนนะครับไฮยาเตะอยู่คนเดียวแบบนี้ไม่กล้าออกไปการป้อมกดปิดป้อมเพื่อเอาชัวร์ทันทีครับกับ tower และได้มาจากน้องบอยนาซ่าครับเรียกว่าช่วยน้องบอยออกมานะครับจนเนลเกิดมาพอดีด้วยไอออฟเปเบอร์เข้าไปโดนไป 1,041 ครับตัวของเดอะเวิลด์แต่ว่าแรมเพจครับโอ้รับ
ริทาเลียไปหมดแล้วนะ
damage ไปเยอะเกินไปครับแล้วตัวของซูริเนลโดดลากออกเข้าไปในพุ่มแต่ว่าไม่ต้องการที่จะ kill แต่
reset ครับ
reset กลับมาครับซูริเนลโอ้และอิกกี้ก็มา
อิกกี้มาครับ ผมไม่สู้แล้วครับ
เพื่อนเขาก็มีครับเอาอีกก็มาเหมือนกันครับมาคุมสมิธเซนเนลได้แทนครับโกตี้อีสปอร์ตอัลฟา
ครับ รู้ตัวว่าสู้ตรงนั้นไม่น่าจะดีแล้วครับวินซี่ครับเมื่อกี้โดนซิปเฮกนะครับอย่าลืมว่าซิปเฮกกับอิกกี้โคตรเจ็บนะผมแรงมากนะครับ
โอ้ไม่ใช่แค่กับอิกกี้ครับไวโอก็เจ็บฮะ
ใช่ครับคือหนีเลยครับรู้ว่าสู้ตรงนั้นไม่น่าจะดีนะครับแต่ว่าต้องโยน buff ไปกับ Dark Slayer ฮะนี่ฮะให้กับ Goldcity Esport Alpha รวมถึง Sentinel ด้วยนะครับทำให้การเงินค่อยๆฉีกขึ้นไปหนักขึ้นไปอีกฮะ
เป็นอีกเกมหนึ่งที่ดูมีสิทธิ์ว่าจะไม่เข้ากลางคืนครับ
โหแล้วเอาอีกนี่ถ้าเกิดชนะนี่ว่า win rate ยัง 100% นะครับ
สวยงามอ่ะ เดินป่วนไปหมด
ใช่ครับทำ wave ไวนะครับอย่างที่บอกนะครับเอาอีในช่วงนี้ครับแหมได้ข่าวว่าเพิ่ง nerf นะครับแต่ว่าพูดตรงๆว่าไม่พอใน patch นี้นะครับ
โกรธนะครับคาร์ติซึมเช็คตำแหน่งว่ามีใครจะมาช่วยแฮมหรือเปล่า
ครับผมโอ้วินซี่ครับเกมนี้เอาอีมาเป็นลองกีนุสครับ
ลองกีนุสซะด้วยลองดูซินะครับว่าจะโดนยุดไหม
ครับผม นะเป็น build ที่ค่อนข้างดีนะครับผมนี่ได้กงได้เกานะครับฝั่งนู้น fighter เยอะด้วยนะครับได้เกาะมาไล่เพิ่มนะครับกับ CDR ก็โอเคนะครับ
ไปครับนาซ่าครับดึง creep ไว้ตรงกลางฮะ โอ้ปกติก็เคลียร์กันลำบากอยู่แล้ว DK Chipper โดนซิปดึง creep อีกครับอย่างน้อยต้องมี1 คนในการกันแน่นอนแต่แรมเพจโดนหนักมาก
โอ้ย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 
Eye of Ember ไป 596 956ดิ
บึ้ม โอ้ย เหลืออยู่หน่อยเดียวเองนะครับน่าจะตามไปแบบเผื่อหยอดด้วยนะเผื่อชิงโชคครับ
นี่ฮะหยอดหยอดครับหยอดเป็นขนมครกเลยฮะและป้อมล่างครับ มี buff ของ Dark Slayer เป็นน้องบอยเก็บสิ่งก่อสร้างไป
7 นาทีกว่า2ชิ้นครับเบนซี่ครับไบโอครับ
ครับผมและเจาะเกราะมาเร็วมากๆครับจะยืนอย่างไรอะไรอย่างนี้
ใช่ครับ มูลานะครับ หนักแล้วฮะตอนนี้ก็ช่วงต้นเกมครับอ่ะมาโซน Holy Dragon ครับผมเห็นแล้วนะครับสำหรับสเนปปุยและของเพื่อนลงมาข้างล่าง 4ตัวนะครับ
เอ้ยไออินโนเซนต์ครับทำไมเดินไปข้างหน้าแบบนั้นครับโอ้มั่นใจว่าตัวของซิปจะช่วยทันแต่ว่ามันก็มีความเสี่ยงมากๆนาซ่าหาเหลี่ยมครับและซิปโรไปดีว่าไม่ติดขอบ
อ้อยมาครับอ้อยดักหลังครับ
เอาครับออยหาจังหวะที่จะไปตะปบหลังครับเพราะว่าตัวของเอมิลี่ยังไม่ได้เข้ามาช่วยเหวี่ยงไปหาตัวบางๆครับเต็มที่ครับและโดนครับเอาดิไวตี้ครับถอยกลับด้วยเดครับชันและหุบช่วยโดยนาซ่าครับลงมาเดมอนคอครับและโดนชิเวอร์ไปโอ้และเก็บนาซ่าได้ครับโดยดิไวตี้ครับต้องทิ้ง
นี่ไง ผมช่วยครับ อ้าวอ้าวอ้าว
damage ให้ได้มากที่สุดครับแต่ว่าเก็บใครไม่ได้เลยฮะ
โอ้โหเหมือนจะเข้าแบบดักไว้แบบเขาเรียกว่าฝืนไปหน่อยกันนะครับ จังหวะฝืนไปนิดนึงแล้วแบนิชของสแนปปุ้ยก็ทำงานพอดีนะครับ
คือเข้าตรงเกินไปแต่ตรงกลางนี่ยังตีกันไม่เลิกเลือดแทบจะไม่ลดครับแต่ก็ตีกันทั้งวันฮะ
ก็ไม่ต้องไปก็อยู่กัน2คนนี่แหละนะครับ
เอาแล้วครับ DK Chipper ครับมาคุม Holy Dragon ได้ครับเหนือความคาดหมาย
โอ้แล้วเกชิปเปอร์คุมจังหวะของอาอีได้ดีนะครับผมแล้วกลายเป็นว่าตอนนี้ครับ ยังคงจะต้องรอดูต่อไปในระยะยาวนะครับผมเพราะว่าไฟนี่ก็โหดอยู่แล้วตรงนี้ครับ
แฮมครับเข้าไปสะบัดดาบครับเดอะเวิร์ยังรอดแต่ว่าก็ยังมี wave สุดท้ายครับเก็บมาทั้งคู่ครับ
อ้าวตายคู่
double down
ครับผม เมื่อกี้ไปดักเนาะน่าจะไปดักฮายาเตะนะครับผมแต่ว่าตัวของเอมิลี่ครับแวะมาช่วยนะครับ
เอ้ยเอาเริ่มผือเริ่มอือกลับมาครับ DK Chipper
ใช่ครับทีมไฟเขาเก่งอยู่นะอย่างที่บอกนะครับ
โอ้แล้วเมื่อกี้การเข้าของ Ghosty Sport Alpha ข้างล่างมันตรงเกินไปมันเห็นตัวของ RV ก่อนฮะ
ใช่ครับ เห็นแล้วรู้แล้วแน่นอนว่ามานะครับผม ก็เลยรับมือได้ดีนะครับ
นี่ครับโอ้อินโนเซนต์ครับแอบเล่นเสียงครับ skill ใส่ตัวของริกเตอร์ไปก่อนครับท่า2และสแปมท่าแรกรัวๆครับและกดกระโดดไปติด Retaliate ครับนาซาพยายามจะช่วยครับเอาอีกครับแต่ว่าตอนนี้ก็กระโดดหนีออกไปได้ด้วยตัวเอง
ดิวินิตี้หนีไวมากครับรอบนี้ <laughs> มันรู้แล้วครับอย่าสุดดีกว่านะครับ น่าจะมีการคอเกมกันได้ดีขึ้นนะครับสำหรับโกสตี้ฮะ
เอ้ยโอ้โหโยนใส่สแนปปุยแรงมากครับอิกกี้
แรงมาก และหันกลับไปทำ wave เหมือนเดิมครับละทิ้ง team fight ครับพลิกกลับไปสู่การดัน wave ครับผมสำหรับอาวี
ขึ้นไปด้านบนครับเห็นซองจินวูครับพยายามจะวิ่งหนีครับตะปบตามตีไปครับไม่ตายไม่เป็นไร ดากอนแชนออกมาครับเพื่อที่จะมาคุม Infinite Slayer
ครับผม ซึ่งเป็นสิ่งสำคัญนะครับผมที่ทางโกซิตี้จะต้องคุมไว้นะส่วนฮายาเตะได้ฟาร์มแบบไหลไปไหลไปข้างล่างนะครับยีน่ากำลังจะไปดักนะครับ
ต้องการเวลาและแรมเพจครับถือดาบขึ้นมารอนะฮะว่าใครจะตีต่อไหม Infinite Slayer ตัวนี้
ครับยีน่ารับ wave เฉยๆนะครับไม่ได้ทำอะไรครับส่วนอิกกี้ครับรอฮายาเตะครับโอ้ตรงนั้นเจอกันหรือเปล่าครับ
โอ้จ้าเอ๋ครับแรมเพจเจอกับนาซาครับ
อุ้ยเดเวิลก็เจ็บนะครับเมื่อกี้ครับโดนอิกกี้ดักครับวินซี่
หันไปหาน้องบอย
โอ้แล้วยีน่าแบบยืนสูงมากครับผมต้องรีบทำ wave ให้เพื่อจะไปเตรียมเข้า team fight นะครับ
โอ้แต่อินโนเซนต์มาอยู่ตรงนี้ไม่มีนาซาอยู่ใกล้ๆด้วยครับและเพราะฉะนั้นการเข้าของแรมเพจจะไปสุดแน่นอนครับติดครับตัวของ Mark of the Hunter ได้ก็จริงครับแต่ว่าตัวเองอยู่ท่ามกลางวงล้อมกดตัวแข็งไปแล้วด้วยครับยัง Jungle Strike ออกมาได้อยู่
ครับผมทำให้ฝั่งตรงข้ามเจ็บนะครับแต่ว่าทางอินโนเซนต์ก็เจ็บเหมือนกันครับจะขึ้นไปเอา Infinite นะครับผมสำหรับโกซิตี้นะครับ
เห็นแล้วว่าโรมิงเขากลับไปรีเลือดแน่แน่
โอ้ชิ้น3มาแล้วครับ แต่ว่าเงินก็ดูใกล้เคียงกันอยู่นะไฮเตะก็ไม่ได้ว่าจนนะครับผมยังมีตังค์อยู่นะเพียงแต่ว่า YO นะครับ3ชิ้นแล้วครับเป็น power spike นะหรือว่า damage โดดออกมาของ YO นะครับ จะเริ่มแรงแล้วนะครับ
ตัวของไฮยาเตะไม่ได้ออก damage สุดด้วยนะครับชิ้นที่3เป็นฮิวหงาเอ็ดนะ
ใช่ครับ
มาไว้เพื่อ slow แนวหน้า
แล้วก็เอามาเพื่อ save ชีวิตตัวเองด้วยนะครับ
นี่เพราะว่ามันมีเกราะนะครับตัวของฮิวหงาเอ็ดครับและเปิดที่ Infinite Slayer เขาเห็นแล้วก็จริงแต่ก็สายไปแล้วครับที่จะไปป้องกัน DK Chipper
ใช่ครับ
มีแฮมโดนเกี่ยวไว้อยู่ด้านหลังครับกด flicker ข้ามกำแพงมาครับนาซาครับอยู่ตรงนี้กดลิงก์เข้าไป1ทีครับแต่ข้างบนเอาอีกครับตีอยู่ก็แล้วแฮมอยู่ท่ามกลางวงล้อมโดนโบชิเวอร์เข้ามายังยืนอึดและกดตัวแข็งครับโอ้และตัวนี้ครับแรมเพจหนีฮะและตองจินวูเข้าไปกระโดดใส่ครับตัวของแฮมครับในขณะที่น้องบอยครับโดนเข้าไปถึงข้างหน้าก็จริงแต่ยิงสวนกลับมาตายหมดและเหลือเพียงแค่ตองจินวูอยู่ตรงนี้คนเดียวครับ3ตัวโอ้แล้วกดหลบมาครับอินโนเซนต์ครับยืนโซนเป็น
ข้างหลังเต็มไปหมดเลยครับ 10โลครับ
fighter เลยฮะ
ใช่ครับโซนไม่ให้ตัวฮายาเตะเข้ามาใน fight ครับวินซี่ครับแล้วตรงกลางครับซิปโลกระแทกหน้าสแนปปุ้ยครับเมื่อกี้ครับหนีไม่ได้เลยฮะ
เสียไป3ครับและขึ้นข้างบน Infinite Slayer พร้อมด้วยครับที่จะดันช่วย
โอ้โหยาวๆนะครับมีโอกาสในการได้ tower ด้านในค่อนข้างสูงเลยครับสำหรับทาง Ghosty Esport Alpha
นี่ครับโจมตีเข้าไปแล้วกระโดดใส่ตัวน้อง
โอ้ยจะตาย
เดอะเวิร์ทันทีครับกดติดป้อมมาแรมเพจพยายามจะเคลียร์ creep ออกแต่ว่านะครับ ultimate ฝั่งตรงข้ามมันเยอะแยะมากมายครับเคลียร์ไม่ทันครับเสียป้อมบนไปแล้วและเสียป้อมกลางไปอีก1 tower อย่างแน่นอนครับ DK Chipper และโโกซิตี้สปอร์ตว่าโอ้โหแล้วกระโดดไปหาสแนปปุ้ยครับ
ผลต่อครับ
combo เดียวจะหมดหลอดเอามีกรอบก็เหมือนจะเอาไม่อยู่ครับและนาซ่าอยู่ท่ามกลางวงล้อมครับโดนเกี่ยวเข้ามาก็จริงแต่ว่าเพื่อนด้านหลังยังช่วยโจมตีครับอย่างเต็มที่น้องบอยยังได้ยิงอยู่ครับดิเวตี้ครับยังอยู่ข้างหน้าซองยีวูแปลงร่างไปแล้วครับเวลา
เซฟโรหนีครับ
ultimate กำลังจะหมดอินฟินิตสเลเยอร์ยังอยู่ข้างบนเลือดเกือบเต็มด้วยโอ้แล้วมาพร้อมกับคีฟครับตรงนี้นี่ครับ DK Chipper ต้องรับลำบากครับเพื่อ Goldcity Esport Alpha ครับผมใส่จบเกมทันทีในนาทีที่13ครับเป็นอีกหนึ่งแต้มของ Goldcity Esport Alpha
โอ้โห